ทุกวันนี้นะคะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความฝันอีกต่อไปค่ะแต่มันกลายเป็นโอกาสสำคัญในการต่อยอดสู่รายได้หรือเป็นธุรกิจออนไลน์ได้นะคะโดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนเนี่ยมักเสพคอนเทนต์แบบรวดเร็วกระชับเข้าใจง่ายครีเอเตอร์เนี่ยก็เลยจำเป็นต้องหาไอเดียใหม่ๆเพื่อมาสร้างสรรค์ผลงานอยู่เสมอค่ะเราก็เลยอยากจะแนะนำหนังสือเล่มนี้นะคะหนึ่งร้อย ไอเดียคอนเทนต์วิดีโอสั้นค่ะเล่มนี้นะคะตอบโจทย์มากๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นหรือกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการทำคลิปค่ะโดยผู้เขียนนะคะคุณสรันแบ่งกุศลจิต ซี อี โอ ของบริษัท Uppercut Creative ค่ะผู้มีประสบการณ์ทางด้านการตลาดดิจิทัลกว่า สิบ ปีนะคะเขาได้คัดสรรเอาไอเดียมาไว้ในเล่มนี้ทั้งหมดเลยค่ะและยังได้จัดหมวดหมู่ตามเป้าหมายของคอนเทนต์ทั้ง เจ็ด ประเภทต่อไปนี้ด้วยค่ะประเภทแรกนะคะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจค่ะอย่างเช่นคลิปแนว Get Ready With Me นะคะแชร์เทคนิคการแต่งตัวออกไปนอกบ้านการตัดต่อคลิปให้ดูดีและก็พูดภาษาแบบที่เป็นกันเองซึ่งคลิปแนวนี้ล่ะค่ะมันจะดึงดูดกลุ่มวัยรุ่นได้มากทีเดียวค่ะ ประเภทที่สองค่ะเพื่อกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมนะคะอย่างเช่นคลิปที่เล่นกับกระแสหรือ challenge ต่างๆที่กำลังเป็นไวรัลอยู่นะคะจุดสำคัญของคลิปประเภทนี้ก็คือต้องไวค่ะโดยการโพสต์วิดีโอเนี่ยไม่เกินภายในหนึ่งสัปดาห์ของเทรนด์นั้นๆค่ะ ประเภทที่สามนะคะเพื่อสร้างความบันเทิงค่ะอย่างเช่นคอนเทนต์ พี โอ วี นะคะการเล่าเรื่องผ่านบทสนทนาโดยการสวมบทบาทสมมุตินะคะซึ่งทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกสนุกเข้าถึงง่ายเหมือนกับว่ากำลังดูละครสั้นค่ะประเภทที่สี่ค่ะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะคะประเภทนี้ค่ะจะเป็นเรื่องของการเล่าประสบการณ์จริงโดยเฉพาะความผิดพลาดที่ผ่านมาแล้วก็วิธีที่เราแก้ไขเพื่อให้ผ่านอุปสรรคนั้นมาได้นะคะเอ่อคอนเทนต์แบบนี้แหละค่ะจะช่วยให้คนดูเนี่ยรู้สึกเชื่อแล้วก็มีใจให้ค่ะประเภทที่ห้าค่ะเพื่อสร้างความเข้าใจแล้วก็ให้ความรู้นะคะโดยเฉพาะคนที่มีสินค้าเป็นของตัวเองก็ควรจะอธิบายจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดนะคะพร้อมให้ความรู้ในแบบที่เข้าใจได้ง่ายค่ะประเภทที่หกค่ะเพื่อสร้างการจดจำนะคะจะเปิดคลิปด้วยสถานการณ์ชวนตกใจหรือไม่คาดคิดค่ะเพื่อที่จะดึงความสนใจให้คนดูอยากอยู่กับเราจนจบนะคะประเภทที่เจ็ดค่ะเพื่อเพิ่มยอดขายแล้วก็กระตุ้นการสั่งซื้อนะคะคอนเทนต์ในประเภทนี้ค่ะมักจะใช้คอนเทนต์ที่บอกประโยชน์ของสินค้าให้เชื่อมโยงกับชีวิตจริงอย่างเช่นตั้งแต่ใช้มือถือรุ่นนี้มาเนี่ยไม่เคยกลัวแบตหมดอีกเลยอย่างนี้เป็นต้นค่ะ คอนเทนต์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ค่ะที่ต้องบอกว่าล้วนผ่านการพิสูจน์มาแล้วว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ทำได้จริงนะคะขอแค่เราเริ่มลงมือทำค่ะเพราะถ้าเราเริ่มนะคะโอกาสสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้นทันที หนึ่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่เคยเริ่มอะไรเลย โอกาสล้มเหลวก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ลองนำไอเดียจากเล่มนี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ของเรา แล้วก็เริ่มลงมือทำกันได้เลยค่ะ